สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้คริปโตนะครับวันนี้ครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมนะ phvplan.com นะครับผมก็โอเคนะครับก็ ผมก็จะขึ้นให้ดูนะครับผมนะเป็นแบบว่า ลิงก์นะครับสำหรับ การที่เราจะดาวน์โหลดนะครับผมนะ ดาวน์โหลด ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมเขาก็มีแอปพลิเคชันของเขานะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับนะส่วนของตรงนี้ ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าตรงนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันของเขานะครับผมนะสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็กดลิงก์ข้างใต้คลิปนี้เข้ามาได้เลยนะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชันของเขานะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือมากนะครับผมนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ทำการนะครับมา สามารถนะครับ คือ ก็นี่เดี๋ยวผมก็จะขึ้นตัวอย่างนะครับสินค้านะครับผมนะ ก็จะขึ้นให้ดูเลยนะครับก็มีตั้งแต่ประมาณ10 บาท 25 50 150 250 500นะครับผมนะแล้วก็มีอยู่ที่ประมาณ360 วันนะครับผมนะ360 วันเหมือนกันนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นดอกเบี้ยนะครับที่ 10 25นะครับแต่เริ่มต้นอยู่ที่200 500 1,000 3,000นะครับผมนะ ก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ ประมาณนี้นะครับแล้ว เจอกันครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมในส่วนของตรงนี้ครับเราก็มาดูส่วนที่ผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับทำการเห็นนะครับก็สามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดแอปก่อนได้นะครับดาวน์โหลดแอปติดตั้งเสร็จอะไรเสร็จก็จะมาหน้านี้นะครับก็ให้เราทำการนะครับผมนะใส่เบอร์มือถือนะครับผมนะแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็โค้ดนะครับแค่นี้นะครับแล้วหลังจากนั้นกดล็อกอินได้เลยนะครับไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวขอทำการกดล็อกอินก่อนนะครับท่านผู้ชมนะนี่นะครับก็จะเป็นการล็อกอินนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็ล็อกอินได้เลยนะครับนะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอทำการล็อกอินก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนในเว็บกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ พอเข้าสู่ระบบมานะครับ ก็จะเจอกับหน้านี้นะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันแรกก็จะเป็นของขวัญของเขาเลยนะครับผมนะ สามารถมาดูในส่วนของตรงนี้ได้นะครับนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ในส่วนของตรงนี้ ก็จะเป็นไปอย่างตามนี้เลยนะครับผมนะ แล้วหลังจากนั้นตรงนี้นะครับจะเป็นการซื้อนะครับผมนะ การซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผมนะ เป็นแบบว่า มันจะเป็นตัวที่แบบ มันจะเป็นยังไงอะตั้งแต่แบบ1วันนะครับผมนะ อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเลยนะครับนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดเข้ามาดูกันได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่100 บาทนะครับผมนะ ก็โอเคไหมครับท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ นะครับท่านผู้ชมก็มีหลายวันเลยนะ ก็ลองไปดูได้นะครับผมนะ นั่นแหละนะครับท่านผู้ชม ก็อันนี้กันไปนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ นะครับผมนะ ก็มันก็จะมีเริ่มต้นแบบว่า อะไรอะ หลายวันเลยนะ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็ลองมาดูกันได้นะครับผมนะ มีตั้งแต่แบบ365 วันอะถ้าตั้งแต่ 365 วันเนี่ย ก็คือในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ รายได้ก็อยู่ที่10 บาทนะครับผมนะ รายได้ต่อเดือนก็อยู่ที่ 300 แล้วก็ 3,600 นะครับผมนะ รายได้ทั้งหมดนะครับนะ ก็ผมก็จะขึ้นให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเลยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็มีหลายๆอันเลยนะ โอ้โหแบบ 367 วันนะครับผมนะ ถึง 500 อันนี้นะครับ ถึงอันนี้ นี่แหละนะครับ ที่ผมจะขึ้นภาพให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเลยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ โอเคนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการเติมนะครับผมนะ กดตรงนี้เลยนะครับผมนะ อันนี้จะเป็นการเติมนี่เกี่ยวกับว่า อันนี้จะเป็นการเติมนี่เกี่ยวกับว่าน่าจะเป็นยอดเงินนะครับ ก็สามารถกดเติมได้นะครับ อย่างเช่นผมจะเติม 500 นะครับ กดไปนะครับ อันนี้จะใช้เป็นธนาคาร กด next step นะครับผมนะ แล้วรอสักครู่นะครับ นี่นะครับเขาก็จะขึ้นเคาน์เตอร์การชำระเงินอย่างนี้ให้เรานะครับผมนะ ก็สามารถลองมาดูกันได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับผมนะสำหรับการเติมนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม แล้วก็มีฝ่ายบริการออนไลน์ของลูกค้าด้วยนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นการเพิ่มเพื่อนนะครับผมนะสำหรับทางไลน์นะครับผมนะสามารถเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ รับข่าวสารอะไรต่างๆครับ ตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่ 2,000 กว่าคนแล้วนะครับนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ การเชิญเพื่อนการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมนะตามที่เขาบอก เลเวล1ถึงเลเวล2เลเวล3ครับ ก็จะได้ที่ 6% 4% 2%ตามนี้เลยนะครับผมนะ ก็สามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้ได้นะครับผมนะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าแผนภูมิรายได้ของผลิตภัณฑ์เป็นยังไงอะไรกันบ้างนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคไหมครับท่านผู้ชมนะ ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับนะ ก็โอเคเลยนะครับผม ไม่มีอะไรแล้วนะ หรือมีก็มีอยู่นะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรง My Wallet นะครับ My Wallet นะครับ นี่นะครับ ส่วนของตรงนี้สามารถถอนได้นะครับผมนะ สามารถถอนได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ก็ผมก็สอนวิธีเติมนะครับ แล้วก็วิธีลงทุนก็ลงยังไงก็บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็วิธีถอนเงินด้วย ตรงถอนก็กด withdraw เลือกไปนะครับ นี่ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ก็กดตรง add ตรงนี้ ใส่ ธนาคารของเราไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับผมนะ แล้วก็แบงค์นะครับผมนะ bank account ตามนี้เลยนะครับผมนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็แล้วแต่เลย อันนี้จะเป็นการถอนนะครับ แต่ยังถอนไม่ได้นะ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตการถอนให้ดูนะครับผมนะ ก็รอติดตามในคลิปได้เลยนะครับผมนะ โอเคครับท่านผู้ชมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ กดตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อันนี้ของเขานะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ ก็ ลองมาดูได้นะครับผมนะ หลายๆอย่างเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็น่าเชื่อถืออยู่นะครับผมนะ ถ้าใครอยากจะลงอะไรยังไงนะครับผมนะ ก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับ สามารถกดซื้อได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ อย่างเช่นเนี่ยจะลงนะใช่ไหม ก็ตามนี้เลย เช่น 200 นะครับผมนะ ลงตามนี้กด buy แล้วกด confirm ได้เลยนะครับผมนะ แต่เราก็ต้องมียอดถึงก่อนนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็มากลับมากับเป็นแอปในมือถือนะครับผมนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับผมนะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับผมนะ สวัสดีครับผมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ในส่วนของการลงทุน แต่ก็บอกก่อนนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับ ก็ใครคิดที่จะลงทุนก็ศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ในส่วนของนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับผม